สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำให้ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวมีดพับอีกเล่มนะครับผม สำหรับมีดพับเล่มนี้เป็นยี่ห้อ Cold Steel นะครับผมรุ่น F สิบเจ็ด มาดูรูปร่างภายนอกนะครับผม ที่ตัวด้ามจับเป็นสีดำนะครับผม ดูเหมือนจะเป็นพลาสติกหรือเปล่า แต่เห็นรอยถลอกตรงนี้เป็นสีเงินเงิน อืม น่าจะเป็นอลูมิเนียม พอสังเกตดูตรงนี้ครับผมรอยถลอก จะเป็นสีเงินเงินน่าจะเป็นอลูมิเนียมครับผม แต่เคาะอีกทีนึงก็เหมือนพลาสติก อืม ไม่แน่ใจครับผม โอเคครับ เอ่อ ด้ามจับก็จะมีตัวหนังสือเขียนว่า Cold Steel ยี่ห้อตัวนี้นะผม เอ่อ แล้วก็มี ลวดลายครับผม เป็นร่องร่อง แล้วก็เว้ารูปวงรีตรงนี้นะครับผม ตัวจุดหมุน ทำมาดูดีครับผม ดูแข็งแรงดีครับผม ดูมีมาตรฐานดีครับผม ตรงนี้ก็จะมีรูร้อยเชือกด้วยครับผม พลิกมาอีกด้าน ก็จะมีคลิปครับผม สีดำ แต่ก็จะมีร่องรอยถลอกอยู่ครับผม แต่ก็ไม่ซีเรียสครับ คลิปน่าจะย้ายตำแหน่งไม่ได้ครับผม น่าจะอยู่แค่จุดนี้จุดเดียวครับ เรามาลองเปิดดูมีดด้านในนะครับผม อืม รู้สึกว่าจะ เบาครับ ต้องต้องต้องใช้แรงสักหน่อยครับผม อืม ไม่ขึ้นครับผม โอเค ตัวมีดก็เคลือบสีดำมาครับผมใบมีด การเจียก็เป็นแบบ hollow grinding ครับผม ประมาณครึ่งใบ เกินครึ่งมานิดหน่อย ที่ตัวใบก็ระบุยี่ห้อ Cold Steel High Performance Knife แล้วก็ระบุชื่อรุ่นนะครับผม F สิบเจ็ด ไม่ระบุเหล็ก ที่ชนิดที่ทำใบมีดครับผม รูปทรงใบมีดก็เป็นแบบ มันจะเป็น clip point ครับผม พอจับค่อนข้างตรง เชิดหน่อยๆ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันครับผม เอ่อวัดจากคมมีดครับผม ความยาว เก้า จุดแปด จุดเจ็ด เซนติเมตรครับผม ถ้าวัดจากโคนเลยก็เกิน สิบ เซนนะครับผม สิบจุดหนึ่ง มิล สิบจุดหนึ่ง เซนติเมตรครับผม ความกว้างสูงสุดอยู่ประมาณ สาม เซนติเมตรครับผม ความหนา สูงสุดอยู่ เกือบ สี่ มิลลิเมตรครับผม สามจุดห้า สามจุดเจ็ด สามจุดแปด ทำนองนี้ครับผม ก็ค่อนข้าง หนา ใช้ได้ครับผม เรามาทดสอบการตัดดูครับผม เริ่มที่ตัดกล่องกระดาษนะครับผม อืม เบามือครับผม ถือว่าคมใช้ได้ครับผม คมใช้ได้อยู่ครับผม เบามือครับ โอเคครับ ต่อไปลอง ต่อไปลองกระดาษ เอ สี่ นะครับผม ก็ไม่คมเท่าไหร่ครับ เวลาเฉือนกระดาษ เอ สี่ ก็พอได้ครับผม ก็ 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 ก็พอได้ครับ โดยเฉพาะช่วงปลายๆ ถือว่าคมอยู่ในระดับหนึ่งก็แล้วกันครับผม จะมีความคมอยู่ช่วงปลายๆนะครับผม โอเคครับ ต่อไปก็ลองตัด พลาสติกรัดกล่องดูครับผม ก็ไม่ไม่ถึงกับนิ่มนวลนะผมออกแรงอยู่นิดหน่อยครับผม อ๋อ แต่ตอนนี้พอได้ครับผมนิ่มนวล อ๋อใช้ได้ครับผม ถ้าเริ่มตัดจากจุดนี้ก็นิ่มนวลดีครับผม เดี๋ยวมาลองทบสองดูนะครับผม ขาดอยู่ครับผมแต่ก็ออกแรงอยู่พอสมควรนะผม โอเคครับ สรุป ที่ผม ตัดสินใจซื้อมีดพับ เล่มนี้มาก็เนื่องด้วย ราคาที่ค่อนข้างถูกครับผม สองร้อยสามสิบเอ็ด บาท รวมส่งแล้ว กับ ชื่อยี่ห้อนะผม ความหนาของใบมีด ความใหญ่ความยาวของใบมีด ก็เลยคิดว่าน่าจะใช้งานสมบุกสมบันได้ดีครับผม ก็เลยตัดสินใจซื้อมา ซึ่ง คุณภาพเองก็ก็สมราคาครับผมเพราะราคา สองร้อยกว่าบาทสองร้อยต้นๆถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ ส่วนวัสดุอะไรก็ถือว่าแข็งแรงใช้ดีมากครับผม แต่ action อาจจะ flipper ก็จริงครับผมแต่ เปิดไม่ออกครับผม ทำสตาร์ทพอได้ครับผมซ้อมนิดหน่อยอาจจะคล่อง นะครับ โอเคครับถึงอย่างไรผมก็ก็ก็พอใจครับผมในราคานี้ ก็สามารถพกพาออกไป camping outdoor ได้สบายๆครับผมเพราะ มีดดูค่อนข้างแข็งแรงใบหนาดีครับผมความคมก็พอใช้ได้ อาจจะไม่คมมากแต่ก็ไปรับ เพิ่มความคมอีกทีนึงเผื่อถ้าเผื่อออกไปใช้งานจริงๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ